สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะลองไปถามคนที่ไม่เคยขับ MG มาก่อน จะให้เขาขับครั้งแรก แล้วเดี๋ยวลองฟังดูว่าเขาคิดยังไงกับ MG4 Electric จากการที่ได้ขับ EV ครั้งแรกเป็นไงฮะ MG4 ขับง่ายไหมครับ
ง่ายมากค่ะ
ความรู้สึกเป็นไงฮะที่ได้จับใน 5 นาทีแรก จากคนที่ไม่เคยขับมาเลยเบรกด้วยนะครับเบรกด้วย
อืมมันค่ะขับแล้วมันมากบอกเลย
เหยียบพุ่ง
จะไปพัทยาแล้วค่ะ
อ๋อแล้วเรื่องของเบรกเรื่องของ
อืม
ช่วงล่างมันนิ่มมันกระเด้งอะไรไหมฮะ
ไม่กระเด้งค่ะเหมือนนั่งอยู่ในอวกาศ
เฮ้ยเอาดีๆครับ
<laughs> ไม่กระเด้งอันนี้เรื่องจริง นิ่มมาก
ดีกว่าเดิมเนาะ
อ่าจะไปเดี๋ยวจะไปเกียร์เอ็น
เกียร์ N
เกียร์เอ็นแล้วไม่ต้องเหยียบเบรกเลยเหรอ
จริงๆอ่ะกดตรงกลางได้เลยตัว P
อ๋อ แล้วต้องเหยียบเบรกไหม
ถ้ากด P แล้วไม่ต้องเหยียบเบรกลองกด P ดู
อ่ะกด P ปุ๊บ
ไฟขึ้นยัง
ไม่ขึ้นจ้ะ
ขึ้นแล้วลองปล่อยเบรก
อ่ะปล่อยเบรกนะนะโอเคเลิศ
นิ่มนิ่ม
เลิศมาก
ได้ยินเสียงเครื่องไหม
ไม่ได้ยินค่ะเงียบ
ไม่ได้ยินเนาะ โอเคลืมล็อกประตูนะเนี่ยจะสังเกต
ไม่ล็อกแล้วแหละแต่ว่าเป็นคนจะจิตนิดนึงอะ
ได้ว่าข้างในมันจะกว้างนะทุกคน แต่ขาผมมันจะยาวกว่าทั่วไปนิดนึงนะครับมันก็จะติดแล้วก็ข้างหน้าผมปรับไปเยอะด้วย
อ๋อเอออันนี้เดี๋ยวคนนั่งปรั
ถ้าเกิดปรับข้างหน้าไปมันก็จะปกตินะฮะเหลือที่พื้นที่ตรงนี้นะฮะ
บเข้าได้
ส่วนข้างบนนะครับบ
หัว
นศีรษะนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูนะ ผมนั่งหลังตรงนะครับผมสูง188นะครับก็ ห่างเหลือประมาณสัก2นิ้ว3นิ้ว โอเคนะก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ ข้างหลังมีมือจับมือโหนมือห้อยมาให้นะครับ
แต่ตอนนี้อาจจะตื่นเต้นเวลาเข้าเกียร์นิดนึงอะไรเงี้ย
นี่ฮะ อันนี้ก็ถ้าไม่ชินก็ตื่นเต้นนิดนึงในเรื่องของการเข้าเกียร์อัตราเร่งนะครับ
เออแล้วมัน
ออกไฟแดงเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะเป็นที่2รองใคร กดนิดเดียวนี่คือจะไปกินมอเตอร์ไซค์ข้างหน้าเลยนะฮะต้องระวังเท้าให้ดีนะครับ บอกเลยนะครับว่า ไม่ต้อง
เอ้ยเดี๋ยวนะ ถูกแล้วใช่ไหม
ถูกแล้วถูกแล้ว ข้างหลังก็จะประมาณนี้นะข้างหลังนี่แคบนะไอ้ตรงพื้นที่วางก็จะน้อยนะครับ
เลี้ยว เลี้ยวยังไอ้นี่งงอยู่
ตอนเปลี่ยนเลนยังไม่ชินนะครับ
แบบว่าตบไปซ้ายไปขวาอะไรเงี้ย
ใช่
เราขับรถ
ก็จะไปเปิดที่ปัดน้ำฝนอย่างเดียวนะครับทางขวา
<laughs> ยังไม่ชิน
ยังไม่ชินเท่าไหร่
เข้าไหมห้องน้ำ
ไม่เข้าละทนไหว
ใครมาไม่รู้อะเราอยู่ในเลนเรา
แล้วสำหรับยี่ห้อ MG นี่ตอนแรกคุณคิดว่าไงบ้างครับ แบรนด์นี้รู้สึกไงกับแบรนด์นี้บ้างดีกว่า
ก็นึกว่า เออแบบว่าเอ๊ะเรานึกถึงเมืองจีนเนาะเราก็ว่าเอออาจจะดีเหรออะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ กองแปงกองแก๊งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมจากข่าวที่ไม่ดี
อืมแต่จริงดีนะข้างนงข้างในเนี่ยเขาก็ดีนะ เนี่ยดูดิ ข้างในก็ดี ก็ไม่ได้แบบไม่ขี้เหร่นะ แต่ฉันก็ยังไม่ค่อยกล้าเปลี่ยนเลนเลยมากนะ
เดี๋ยวเพิ่งไปเปลี่ยนเลย
รถเยอะด้วยเรื่องของเรื่อง
ใช่ใช่ผมเองก็ยังไม่กล้าเปลี่ยนเลยนะครับเอาจริงๆคือรถมันยังใหญ่มันยังไม่ชินนะฮะ
อืม ถ้ารถโล่งๆอ่ะยังกล้าแต่พอรถติดๆอ่ะเรา
ไปเรื่อยๆก่อน ใช่ฮะ ใช่ถึงจะมีระบบช่วยแต่ว่าอันนี้มันไม่มีระบบช่วยเปลี่ยนเลนนะครับ คือ
นี่อะไรนะมาละ
อะไรอ่ะ
เนี่ยอะไรนะ
อ๋อ ORA Good Cat นะครับ คันขวามือนะไปแล้วครับ โอ้โห สวยนะสวยราคาเท่ากันแหละ 590,000 นะครับ
สวยอยู่
ออปชันจะมาเยอะแต่ด้วย performance แล้วผมชอบ MG4 มากกว่านะครับ โดยรวมนะสำหรับ
เปลี่ยนเลนได้
พื้นที่ในห้องโดยสารนะผมชอบหมดนะ แต่ผมจะตินิดเดียวคือตรงข้างหลังพื้นที่หลังตรงนี้นะครับ ที่เก็บของอ่ะ มันจะเต็มไปด้วยอันเนี้ยที่หนุนหัวนะครับก้าวออกได้แหละ แต่
ก็ไม่ต้องออกเอาไว้งั้นแหละ
บางทีมันจะดูแคบนิดนึงนะครับ ตรงข้างหลังช่วงนี้เท่านั้นเอง แต่สำหรับคนนั่งด้านหลังก็ถือว่ากว้างนะ ก็สบายอยู่นะครับ เนี่ย มีสัมภาระมีอะไรนะครับ
ถ้าคนนั่งตรงนี้ก็จะต้องถอยไปข้างหน้าหน่อย
ก็สบาย
อันนี้มันกว้าง
ใช่ส่วนข้างหน้านี้ ถ้านั่งกันสองคนก็ปรับสบายเต็มที่เลย
อืม
ถ้านั่งกันสี่คนนะครับ ก็ปรับให้มันไปข้างหน้านิดนึงนะฮะไม่งั้นจะนั่งลำบาก โอเค ถือว่ามีมาครบนะฮะภายในออกโทนสีดำๆทึบๆ ฟิล์มที่ผมติดนะฮะมองจากด้านในก็ ข้างหลัง3บานหลัง 80 ส่วน 3 บานหน้าก็จะเป็น 40 ก็
ชัดนะข้างหน้า
คมชัดใสนะครับ ทั้งกลางวันและกลางคืนเพราะเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ ตัวนี้ ของ Ultimate นะครับ ผมไม่ได้ใช้ 3M Lamina High Cool อะไรนะฮะก็ จากแบรนด์เก่า คันเก่าผมใช้แบรนด์นี้ก็ติดยี่ห้อนี้มาเลยนะครับ นี่นะทุกคนแล้วก็ข้างในนะ มันก็มีที่สำหรับวางโทรศัพท์ บางคนไปซื้อที่กันหล่นแต่จริงๆผมว่าไม่ต้องไปซื้อนะ
อืม
มันไม่หล่นหรอกเนี่ย มันก็กระดุกกระดิกอยู่เนี่ย ต่อสายชาร์จแบตขึ้นมาได้นะครับ นี่เป็นแท่นเกียร์นะ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะมีที่วางแก้ว ถ้าเป็นแก้วเมซอนมันก็จะพอดีนะครับ ใส่ได้2แก้ว ผมว่าเพียงพอแล้วแหละ ไม่ต้องมาซื้ออะไรเพิ่มนะครับ
ตรงนี้ใส่ได้
ที่จุดบุหรี่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นก็ใส่ได้อีก ฝั่งนี้ก็ใส่ได้อีก แล้วก็ตรงนี้นะครับก็มีที่นี่ฮะ เก็บสัมภาระเล็กๆน้อยๆนะครับ มีนู่นนี่นั่นมาให้นะครับ ก็มีไฟด้วยนะ ข้างในเนี่ย กดแค่นี้มันก็ออกมาเองนะตึงเนี่ย ส่วนช่องแอร์ ก็จะเป็นรูขนาดเล็กๆนะครับ รูแค่นี้แต่บอกเลยว่าโคตรเย็นนะฮะ ปรับดูดีๆนะครับ บางคนกลัวมันหักก็หักก็ไม่เป็นไรก็เคลมได้นะครับ มันจะเป็นแบบแนวคลาสสิกนะครับ เล็กๆน้อยๆ แล้วก็ นะฮะพื้นที่ด้านหน้าก็จะมีประมาณนี้แหละ มันจะดูเรียบๆ เหมือน อารมณ์เหมือนแท็บเล็ตอะเหมือนแท็บเล็ตตอนป.6 อะตอนแท็บเล็ตแจกฟรีอะแต่
อันนี้เหรอ
มันจะดูไม่หวือหวานะครับ แล้วถามว่ามันจำเป็นไหมผมว่ามันเพียงพอแล้วแหละสำหรับผมนะ มันเพียงพอละในเรื่องของออปชันอะคืออย่างผมเองอะต้องบอกว่าขับรถ ขับรถที่ว่ามันไม่ได้มี option อะไรทันสมัยนะ ซื้ออะไรก็ขับแต่ตัว low มาตลอด แต่ว่ามาเจอแบบนี้ผมก็ถือว่ามัน option มันเยอะละ พอละนะ
อืมใช่ค่ะ
อะไรที่มันแบบ ล้ำเกินไปบางทีก็ไม่ได้ว้าวเสมอไปนะครับ
อืมอย่างช่วยขับอย่างเงี้ยไม่ต้องช่วยขับเพราะเราแบบ อย่างที่แบบ
เปลี่ยนเลนอะไรเงี้ยนะ
เปลี่ยนเลนแล้ว เราอยากตัดสินใจเองอะเนาะมันอันนี้กว่า
ใช่ ตกใจนะครับ มันทำให้ผมตกใจนะ มันขืนพวงมาลัยกลับมาเองอะไรเงี้ย ก็ทุกครั้งผมก็จะปิดระบบไว้
อืม
ก็
ขับเองก็ขับไม่เหนื่อยนะ
มัน ใช่ฮะไม่เหนื่อย มันก็สบายแล้ว เอาแค่ว่าช่วงล่างดี เงียบอัตราเร่งดีพอแล้วครับ
อืมเท่านั้นแหละที่เราต้องการ
ไม่ได้ต้องการอะไรมาก ในราคาไม่เกิน 600,000 บาทสำหรับเจ้า MG4 Electric นะอุปกรณ์อำนวยความสะดวกก็มีมาให้ครบนะครับ กระจก ที่เก็บแว่น ไฟก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็น LED สีขาวมาให้ละ โอเคนะฮะ ก็ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เพื่อนๆที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็คอมเมนต์ถามมาได้ ถ้าอันไหนผมรู้เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะฮะ แล้วก็ปัญหาข้อดีข้อเสียต่างๆ ก็เดี๋ยวดูคลิปถัดไปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อน